ที่พี่ร่างกายแข็งแรงและนอนหลับสนิททุกคืนนะคะ ก็ได้คอร์ดิเชนนะคะซื้อ 1 แถม 2 เพียง 1,800 บาท เท่ากับวันละ 20 บาทนะคะ สแกน QR Code หรือว่า add ไลน์เข้ามาที่ Cardi Change หรือไม่งั้นก็โทรไปที่ 0962241295 ค่ะ หรือเข้าไปที่ Facebook Cardi Change ได้เลยนะคะ
เอาล่ะท่านผู้ชมครับเรื่องของกรณีผู้ว่าคนใหม่ คือตอนนี้หลายคนไปคอมเมนต์เต็มในโซเชียลเลย ผมเห็นหน้าฟีดเขาบอกว่าข้อดีของการได้ผู้ว่าคนใหม่คือ ตอนนี้ชาวกรุงเริ่มตระหนักว่ามีผู้ว่าคนเก่าก็ดีอยู่แล้ว
นอกเหนือจากเรื่องที่บอกว่ามีผู้ว่าคนเก่าดีแล้วก็หลายคนก็บอกว่าดีใจที่เขาทำให้คนกรุงเทพใจกว้างขึ้น
อันนี้เขาเห็นเรื่องปัญหาน้ำท่วมไง
คือเข้าใจอะไรได้ตั้งเยอะแยะเมื่อก่อนเนี่ยอะไรนิดก็ด่าอะไรหน่อยก็ด่าแต่สิ่งหนึ่งที่เราได้ผู้ว่าคนใหม่มานี่ก็คือว่าคนกรุงเทพด่าน้อยลงนะคะเข้าใจมากขึ้น
ครับ แต่เขาก็ทำงานนะเดี๋ยวเขาไม่ใช่เดี๋ยวจะหาว่าสร้างภาพอย่างเดียววิ่งวิ่งอย่างเดียว
ก็โอเคก็นั่งนับเอากันแล้วกัน
แต่ที่แน่ๆเนี่ยเรื่องของผู้ว่าคนใหม่เนี่ยตอนนี้เนี่ยบรรดาติ่งของผู้ว่าคนใหม่นะเริ่มไปฟาด ติ่งผู้ว่าคนเก่าละ กรณีที่กทม.จะต้องร่วมจ่ายหนี้ BTS เนี่ยประมาณหมื่นกับ 12,000 ล้านบาทอย่างเงี้ยนะฮะเขาก็บอกว่าคุณชัชชาติเพิ่งจะมาเป็นผู้ว่าได้ไม่เท่าไหร่นี่มันเป็นปัญหาของคนเก่า
ก็ไม่ผิด
ถูกไหม
ที่ว่าคนเก่าทิ้งไว้แต่มันผิดตรงไหน
ตรงไหนครับ
ผิดตรงคำสัญญาต่างๆนานาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ พี่เคยพูดแล้วนะต๊อบ การหาเสียงอะไรที่ทำได้ค่อยหาอย่าไปพูดในสิ่งที่ทำไม่ได้ เพราะว่าเรื่องนี้ อย่างเช่น ค่าโดยสารจะให้เป็นเท่านั้นเท่านี้ คุณไปเปิดดูสัญญาก่อนสิว่ามันเป็นอย่างไร
ครับ
และอีกอย่างตอนนี้ศาลเขาตัดสินแล้วว่าให้จ่ายเงิน ยังจะอุทธรณ์อีกเหรอฮะ โอเคคุณอาจจะอุทธรณ์ตามกระบวนการแต่ถามจริงว่า มันมีอะไรที่จะแย้งได้อีกไหม
แต่แฟนคลับคุณชัชชาติเขาก็บอกว่าอ้าวแล้วตอนที่มีผู้ว่าคนเก่าล่ะคุณเอาเงินไปผลาญทำอะไรหมดทำไมถึงเบี้ยวหนี้
คำว่าผลาญเนี่ยไม่ใช่แน่นอนนะคะ คำว่าผลาญไม่ใช่แน่นอน ตอนนั้นเนี่ยมันคงจะมีปัญหาเรื่องที่ว่าจะเอาเงินที่ไหนมาจ่ายเพราะว่า
ครับ
มันเป็นเงินจำนวนมากมายมหาศาลตอนนั้นพี่ก็ไม่รู้นโยบายเป็นของใครนะที่ให้คนเขานั่งฟรีเนี่ย
ครับ
อันนี้ต้องไปควานหาคนที่ให้นั่งฟรีว่าเป็นใคร เพราะจริงๆแล้วเนี่ยไปให้คนนั่งฟรีแล้วไปจ้างเขาเดินรถถ้าเกิดว่าให้เขาเก็บตังค์ปกติธรรมดาไปมันก็จะไม่เป็นหนี้เป็นสินมากขนาดนี้หรอกนะ
อันนั้นก็เป็นความคิดความเห็นนะฮะแต่ส่วนของฝั่งพี่ศรีแฟนคลับตัวยงก็ออกมาทันทีเลยนะมาเตือนคุณชัชชาติด้วยอย่าอุทธรณ์เลยที่คุณศรีบอกไป
จริง
อย่าอุทธรณ์เลยต้องเสียดอกเบี้ยอยู่ดีทิ้งท้ายด้วยว่าอย่าหาว่าศรีไม่เตือนด้วย
คืออะไรก็ตามที่เงินต้นยังไม่ได้ใช้ดอกมันขึ้นรายวันนะต๊อบรู้ไหมดอกเบี้ยเวลาขึ้นไม่มีวันหยุดนะคะ
อืม ใช่ครับ
เงินที่เราไปฝากวันศุกร์เนี่ยนะคะเขาไม่ให้ดอกเบี้ยเราจนกว่าจะถึงวันจันทร์บ่ายนะคะแต่ถ้าเราเป็นหนี้นะคะเสาร์อาทิตย์เขาคิดต่อค่ะ
เสาร์อาทิตย์ก็นับนะฮะ
เป็นอย่างนี้ดอกที่เราจะได้เขาไม่คิดเสาร์อาทิตย์แต่ดอกที่เขาจะได้เนี่ยเขาคิด